งานไม่ใหญ่แน่นะวิเปลี่ยนเรือตัวเดียวเอง หลังจากที่อาจารย์แม็กปะผุมาซะ อย่างโชคโชนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันแล้วนะครับ นี่เรือหรือตรงเตงกลางหรือเขาเรียกว่าเรือนะครับ มากไป
จับให้
เดี๋ยวอีกทีเนื้อตัวสั้นขันก็ได้แล้ว ดำสั้นอ่ะ
ได้แล้ว
สองแรงแข็งขัน
ไปเข้าไปอีกดิ นี่ก่อน
ปอนออกมาข้างนอกไม่ต้องไปนั่งหรอกจับ
ตรงนี้แหละไม่เป็นไรเรา
ทำไมมันน้อยเดียวเอง
มันไม่ได้
ได้
นี่ก็บอกว่ามันไม่ได้มันก็ยังว่าได้อยู่
เดี๋ยวพ่อลุกดิ
ลุกลุกอ่ะลุกอ่ะ ตะเกียร์กันเถียงมัน เออ
จับแล้วไม่ต้องออกมาไม่จะไปนั่ง
โอ้
เออ
กูจะเข้าเข้าออกออกทำไมกู มันเมื่อย
เราก็มันก็จับของมันเองได้นะ เนี่ยตัวนี้ไม่แน่นมากเอออันสั้นมาแม็ก
ว่ามีเปล่าวะ
แม็กก็แกะก็ได้แล้วมั้ง มันรวมยัง เออก็แกะก็ได้แล้ว
เดี๋ยววีในเป้ามันต้องเปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวนี้ ตัวลูกปืนสวมตับ
เออ
ตัวล่างมึงมีไหมอ๋อ ล้างแล้วด้วย
อะไร
ล้าง
ก็ไปล้างเอาไปแช่ในอ่างก่อนเลย
มีแบบมึงอ่ะ
มันมีเอาไปแช่ในอ่างก่อน
มึงว่ามึงถามอยู่ว่ามีไหม
เออเอาไปแช่ก่อนแล้วค่อย ล้าง อืมโอ้ โอ้อุปกรณ์แม็กมันเยอะเลย เออ ไม่ ไม่มีบล็อก บล็อกลมนี่ต้องออกแรงหน่อยใช่ไหมแม็ก แต่ก่อนมันก็ไม่มีหรอกบล็อกลมบล็อกไฟฟ้า ก็ก็แกกก็ไม่มี หลุดแล้วบ้าง แล้วก่อนมีแต่กุญแจแหวนด้วยเนาะ แล้วพี่เกียรติ <coughs>